ข้าหมายถึงลงมือทำซะ 比起地方长官，更像是命运的征途。
โอ้โห เดินมาก็เจอเลยร้านแอดมินต้น ที พี เจ็ด สำหรับใครที่สนใจดีเกม ROV เริ่มต้นราคาซื้อขนมฮีโร่
วี
skin rare rune ครบ มีให้เลือกหลายแบบปลอดภัยแน่นอน ไปเลือกกันได้ในแอดมินต้น ที พี เจ็ด และสำหรับใครที่สนใจร้านเติมทองสุดคุ้ม เติมแล้วได้ skin สวยๆก่อนใคร รวดเร็วทันใจไม่ยากใน MelloTopup ใครสนใจด้านล่างเลยนะ
โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ skin สิบ บาทของ Biron นะครับ มาจาก เอช โอ เค เลย เป็นอะไรเนี่ย นักรบเหรอ และที่สำคัญนะครับ skin นี้พิเศษอย่างนึงก็คือมีเปลี่ยนสีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ แต่ว่าหน้าตาคุ้นๆนะ โอ้โดนลด skill ที่หนึ่งนะ skin นี้แบบเอฟเฟกต์คือมันจะสั้นลง แต่ว่าในสภาพจริงไม่รู้ว่าจะเท่ากันหรือเปล่า สรุปก็คือเปลี่ยนแค่สี แต่ว่า skill ที่หนึ่งเนี่ยแปลกๆ <laughs> ก็คือระยะ skill มันเยอะจัง เห็นไหมอ่ามันสะเก็ดมันสะเก็ดโอเค โอ้โหนี่แน่นะครับ ไม่น่าเชื่อว่า skill ที่หนึ่งเราจะถูกลดระยะด้วย skin นี้ โอเค ตัวใครตัวมัน
Dragon and Slayer have appeared.
เห็นไหมมันเหมือนจะสั้นลงนะครับ แล้วก็เวลา ulti มันจะแบบมีออร่าเกาะสีอื่นนะครับ โอเค ไม่ค่อยมีผลมากนะ กับการเล่นนะครับ ก็ว่าแปลกๆอยู่เหมือนกัน skill ที่หนึ่งเนี่ย
Dragon has been defeated.
โอเค
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ระหว่างนี้ก็เล่น อ่า เล่น skin อื่นๆ รอ skin คริสต์มาสเข้านะครับ ไม่รู้ว่า map จะเปลี่ยนหรือเปล่า ต้องรอติดตาม ตัวนี้ในป้อมได้นะ ที่จริงเนี่ย เรามี ulti นะครับ แต่ว่าเขาก็ถึกอยู่เหมือนกันนะ โมเลนเนี่ย มี skill ที่แบบสร้างเกราะกับตัวเองเนาะ โอเค แปลกนะ skill ที่หนึ่ง
You have defeated an enemy. Ultimate. Double kill. Bloodbath. Bloodbath. Ultimate.
Dragon and Slayer have evolved.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Onslaught. Onslaught. Bloodbath. Shut down. Dominating. Ace. Onslaught. Victory.